พี่น้องผู้ใดที่อยากจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับอ่าก่อนหน้านี้อาจจะฉีดบ่ได้ที่นี่รอช่วงที่มันสามารถฉีดพ่นได้ ฝนตกลงมาแล้วดินเปียกดินซุ่มอยากจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบสามารถฉีดพ่นได้บ่นะครับมาหาคำตอบในคลิปนี้นำกันก่อนอื่นนะครับฝากพี่น้องกดติดตามนะครับให้ถึงหนึ่งหมื่นนะพี่น้องเด้อ เอาสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับพบพอกันในช่วงบรรยากาศย่ำบายบายครับสิบสี่นาฬิกาอยู่สวนมันสำปะหลังข้าเจ้าอ่าอยู่พุ่นอยู่พุ่น สวนมันสำปะหลังข้าเจ้านะครับข้างหลังผมเป็นสวนอ้อยนะครับก้อนหน้านี้กับปลูกมันสำปะหลังคือกันนะครับเอา เข้าเรื่องครับผม ช่วงนี้นะครับถามว่าฉีดพ่นปุ๋ยทางใบได้บ่ในช่วงที่ดินมันซุ่มดินมันเปียกแล้วเออฝนตกมาแห้งแล้วอยากจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบแห้ง คือแนวนี้ครับ ผู้ใดที่ว่าต้องการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเพียงอย่างเดียวนะครับเน้นว่าเน้นฉีดปุ๋ยทางใบเลยล่ะนะครับบ่อยากใส่ปุ๋ยทางดินนะครับถามว่าฉีดเลยได้บ่ ฉีดได้เลยครับ ถ้าเกิดว่า เขาถอดยอด เออถอดยอดใบเขียว นะครับอันนี้คือเขาซืนนะครับตอบสนองต่อดินนะครับดินมีความชุ่มชื้นนะครับเมื่อดินมีความชุ่มชื้นเขาก็จะดูดอาน้ำดูดธาตุอาหารขึ้นมานะครับมีการแตกยอดมานั่นนี่นะครับ เมื่อเขาแตกยอดนั่นนี่นะครับเวลา ดูดซึมธาตุอาหารมันก็จะทำงานดีนะครับมีประสิทธิภาพแต่ก่อนอื่น ให้พี่น้องเบิ่งสภาพอากาศว่ามันเอื้ออำนวยบ่อย่างเช่น อ่ะมีหมอกเออช่วงนี้มันบ่มีหมอกอยู่แล้วล่ะยาก นะครับถ้ามีก็แสดงว่ามือก่อนหน้านั้นฝนตกยามเช้ามามีหมอกครับเออฉีดได้โอเคเลยบ่ต้องใส่สารจับใบก็ได้ เออให้ฉีดยามเช้าหรือว่ายามมื้อแลงเออถ้าเกิดว่ามันบ่มีหมอกด้วยบัดนี้ให้ใส่สารจับใบครับ ไปหาสารจับใบมาราคาดีๆเนี่ยนะครับหลักร้อยขึ้นไปหามาฉีดพ่นได้เลย นะครับคือจังแปลงนี่เป็นแปลงของพี่น้องนะครับ อ่าเพิ่นก็บ่ได้ฉีดนี่ยังดอกนะครับเคยฉีดก่อนหน้านี้อ่าประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบแล้วก็ยาไปเลย มีการใส่อ่า ขี้ไก่ ขี้ไก่อัดเม็ดบ่ได้ยินข่าวว่า ขี้ไก่อัดเม็ดหรือขี้ไก่แกบนี่ล่ะนะครับแต่ว่ามันบ่ตอบสนองปานใดเพราะว่าดินแถวนี้นะครับบอกเลยว่าดิน ค่า พี เอช ถือว่าดีครับเออค่า พี เอช ถือว่าดีแต่ ปุ๋ยหน่อยครับเออแปลงของผมกับปุ๋ยหน่อยคือกัน นะครับอยากจะฉีดช่วงนี้ฉีดได้เลยครับเมืองสภาพอากาศเอื้ออำนวยบ่มีหมอกบ่เออถ้ามีหมอกบ่ต้องใส่สารจับใบก็ได้ถ้ามันบ่มีหมอกให้ใส่สารจับใบ ให้ฉีดยามเช้ากับยามมื้อแลง เออ เพราะว่าให้เขาเปียกใบนานๆเออสารละลายที่อยู่ในในน้ำที่เขาฉีดพ่นลงไปให้เขาเกาะใบอยู่ได้นานแล้วก็พืชก็จะสามารถรับธาตุอาหารไปใส่ได้เลย โดยที่บ่ต้องเปิดปากใบนะครับหลายๆคนอยากจะ เอ่อหลายคนสับสนหรือว่าหลายคนสงสัยว่า มันต้องถ่าให้ปากใบมันเปิดถึงจะได้กิน ใส่สารจับใบบ่ต้องถ่าให้มันเปิดครับหรือว่าเขาฉีดพ่นแบบเปียกทั่วทั้งใบนะครับแต่ถ้าใส่สารจับใบราคาดีเนี่ยเปียกทั่วทั้งใบ ใบพืชนะครับเขาจะมีการพองตัวขึ้นมา นะครับขยายตัวขึ้นมาอ่าตัวปุ๋ยนะครับที่ว่าอยู่ในสารละลายหรือว่าอยู่ในน้ำที่เขาฉีดพ่นลงไปนี่เขาจะแทรกซึมเข้าสู่ เขาเรียกว่าช่องว่างระหว่างใบนะครับถ้าเป็นประตูกับเขาทางข้างประตู เออ นั่นแหละ นะครับ อ่าแล้วก็สำหรับคนที่ ข่อยใส่ทางดินอยู่แล้วเออถามว่าจำเป็นบ่ต้องฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ ก็แล้วแต่พี่น้องครับอยากจะฉีดก็ฉีดได้แต่ว่าพี่น้องฉีดอีหยังระบาดเนี่ย อันนี้ก็ต้องถามอีกถ้าพี่น้องฉีดพ่นปุ๋ยที่เป็น เอ็น พี เค คือกันผมแนะนำว่าบ่ต้องไปฉีดครับ เออหรือว่าถ้าพี่น้องอยากจะฉีดธาตุรองธาตุเสริมฉีดได้เลยเพราะว่าส่วนมากนะครับพี่น้องหลายคนสิใส่ปุ๋ยเฉพาะแค่ เอ็น พี เค หรือว่าธาตุรองธาตุเสริมมากแค่บางตัวเท่านั้นใส่ทางดินนี่ เออ ถ้าเฮาสิฉีดเฮาไปฉีดตัวเสริม ตัวรองตัวเสริมพ่น นะครับไปฉีดฮอร์โมนไปฉีดพวกโปรตีนพวกอะมิโนพวกอ่าน้ำตาลทางด่วนพ่น ไปฉีดพวกนั้นครับ เออฉีดได้ เออแนะนำไว้ใส่สารจับใบกับเมืองสภาพอากาศนำแต่ว่าถ้าเกิดว่า ก่อนจะฉีดพ่น เอออย่าให้มีฝนเด้ เป็นหยังคืออย่าให้มีฝนถ้าเกิดว่าเขาฉีดไปแล้ว ฝนตกมาได้บ่เนี่ย เออถ้าฉีดไปแล้วฝนตกมาแล้วพี่น้องคิดว่ามันสิได้กินบ่ มันสะลงไปดินมันบ่ นะครับเอาเมืองน้ำนะครับเอาผู้ใดของใจอีหยังนะครับเออกะคอมเมนต์มาได้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมานะที่นี่นำนะครับเออผู้ใดที่เขามาเมืองยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับฝากเขาไปกดติดตามให้นะเวลาผมลงคลิปนะครับพี่น้องก็สิบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย